ค่ะ
เริ่มได้ยังไง
คือตอนตอนแรกเนี่ยที่เราเริ่มเนี่ยก็คือตอนนั้นครูนกเล็กเนี่ย ก็มีสมาชิกใหม่ก็คือน้องถูกใจก็คือท้อง
ครับ อืม
พอท้องแล้วตรวจครรภ์ตรวจอะไรเงี้ยค่ะคือพ่อเขาก็อยากจะเก็บ เป็น moment ไว้สำหรับแบบว่าให้ลูกดูตอนตอนโตอะไรเงี้ยค่ะก็เก็บไว้ดู
ครับ อ๋อได้ข่าวพ่อชอบกล้อง
ใช่
ชอบชอบชอบมากชอบแบบว่า
อ๋อ
พ่อห่วงกล้อง
เขาเรียกว่าอะไรอะ
<laughs> พ่อเลยนะครับ
พ่อห่วง
ห่วงยังไง
พ่อห่วงกล้องด้วย พ่อกล้องกับหนูใครห่วงกว่ากันห่วงใครมากกว่ากันระหว่างกล้องกับหนูเนี่ย
ไม่รู้
รู้ได้ไงว่าห่วงกล้อง
<laughs> ก็คือพ่อชอบเล่นกล้องแล้วก็ถ่ายอยากเก็บไว้ในความในเริ่มต้นจากความรักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายตั้งแต่ตั้งแต่ท้องเลยเนาะตั้งแต่ตรวจเลยอ่ะ
ตั้งแต่ตรวจเลย
ไอ ใช่ค่ะวิดีโอนั้นใช้เวลาถ่ายนานมากเลยเก้าเดือน ถ่ายยันคลอดเลย
ใช่
จริงถ่าย
กว่าจะถ่ายคลิปหนึ่งไงเก้าเดือน
ใช่ค่ะ
อ๋อเก็บไว้
เก็บไว้
เก็บไว้
stock shot ไว้เรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดเก้าเดือนก็ผลิตมาเป็นหนึ่งคลิป
ใช่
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 ก็จนกระทั่งตั้งแต่ท้องจนคลอด
ใช่ค่ะ
โอ้
อืม
แล้วได้เผยแพร่ไหม
เผยแพร่
เผยแพร่ค่ะเผยแพร่
อ๋อ
แต่ก็ดูกันพ่อแม่
แต่นั่นก็คือเอาไว้ในครอบครัว
ใช่ แต่เราก็สามารถที่จะเปิดเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้
ให้คนอื่นอ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยพอหลังจากที่มีน้องเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็คุณโอเล็กก็ย้ายโรงเรียนมันเดินทางไกลก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนที่มันใกล้บ้าน
อืม ครับ
แล้วก็มีการที่จะต้องแบบว่าส่งสื่อการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยให้ให้คุณโอเนี่ยไปช่วยผลิต
ครับ
สื่อก็คือไปถ่ายวิดีโอเป็นแบบคลิปละครสั้นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอาไว้สอนในโรงเรียนแล้วก็ส่งให้กับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อือฮึ ครับครับ โอเค
อืม
ก็แล้วคลิปโรงเรียนนั้นก็ถูกเผยแพร่
ถูกเผยแพร่ก็ยังเผยแพร่ก็คือดูกันเฉพาะในในโรงเรียนก็คือแบบเอามาใช้สอนในห้องเลยค่ะ
ในโรงเรียนก่อน คลิปพลิกชีวิตนี่คลิปไหนครับ
เอ่อคลิปโฆษณาขายสารส้มนะ
ก็คลิปนั้น ก็คลิปนั้นแหละ
สื่อวิทยาศาสตร์ตอนนั้นสอนปหนึ่งปสองปสาม
อ๋อแล้วเด็กๆมาเล่นกัน
ใช่ ใช่ค่ะเป็นละครสั้นแล้วก็ มีอันหนึ่งก็คือแบบโฆษณาขายสารส้มของโรงเรียน
อ่าฮะ
อันนั้นก็คือให้คุณโอไปถ่ายด้วยแต่ก็ว่ากว่ากว่าที่จะมีคนรู้จักมันก็ผ่าน
ครับ
ปล่อยคลิปทิ้งไว้ประมาณหกเจ็ดเดือนเลยนะที่ถึงถึงจะเป็นไวรัลขึ้นมาก็คือเราก็เรียนแบบละครที่ดังๆตอนนั้น
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
เทพบุตรจุฑาเทพ
ใช
อ๋อ
่
คุณชายจุฑาเทพ่
ใช
แล้วก็อ๋อก็เรียนแบบละครแล้วก็ขายสารส้มอันนั้นนี่ปล่อยไปทางไหนครับทางคลิปของโรงเรียนหรือยังไงฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ทาง
YouTube
YouTube
YouTube เหมือนกัน
ช่องครูนกเล็กเนี่ย
ช่อง YouTube อ๋อช่องคุณนกเล็กเหมือนกันก็เปิดตอนนั้นเปิดช่องแล้ว
คือปล่อยไปตอนแรกไม่มีคนดูเสร็จแล้วประมาณสักห้าหกเดือนก็มันก็ขึ้นไปขึ้นมาก็มีคนไปดูแล้วมันก็คนก็เลยเอาไปแชร์ใน Facebook อะไรอย่างนี้
ใช่ อืม ใช่ค่ะ ก็อาจจะด้วยความแบบน่ารักของเด็กด้วยแล้วก็แบบเรียนแบบ
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
อุ้ย ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
เออ ก็เลยทำให้ทำให้คลิปมันก็กลายเป็นคลิปชีวิตไปเลย
ใช่
หลังจากนั้นแล้วพอมันมันเกิดคนดูเป็นไวรัลเกิดขึ้นเนี่ยคุยอะไรกันตอนนั้น
คุณโหก็ก็ชวนถ่ายถ่ายครอบครัวเก็บไว้ ก็ทำงานที่โรงเรียนกลับมาบ้านตอนเย็นก็ถ่าย
อืม คือตอนนั้นมีสองจ็อบ เป็นครูเป็นพนักงานบริษัท
ใช่
ครับคุณทุกคนก็จะใช้เวลาช่วงเย็นหลังกลับมาจากทำงานแล้วก็
ใช่ ก็ถ่าย
ทำคลิปกันจนดึกดื่น
ใช่ค่ะแล้วก็เสาร์อาทิตย์การการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็คือการใช้เวลาอยู่ในครอบครัวด้วยนะ
อ่าโอเค
คือมันเป็นมันอันนั้นมันถ่ายมันไม่เป็นงานนะมันเป็นงานอดิเรกถ่ายแล้วเออ
อืม ใช่
สนุก
สนุก
อ่า
สนุกสนาน
อ่าเด็กก็มีกิจกรรมทำเด็กก็
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
สนุกแล้วพอปล่อยคลิปไปคนดูคอมเมนต์
อ่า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 
ให้กำลังใจอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขอันนึงไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องรายได้
ใช่
แสดงว่าจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากความสนุกในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เราก็คุยกันมันไม่ได้คิดเรื่องเงินทองใดๆทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
สิ้นไม่ได้
ใช่
ก็มีความสุขในการที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
คิดว่าจะมา อ่าเราก็ชอบอยู่แล้วคือมันเริ่มต้นจากความชอบล้วนๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมานี่ก็ชอบแสดงว่า
ก็สนุกดีอะก็อีกอย่างหนึ่งคือได้เล่นกับลูก
<laughs> อ๋อ
ทำกับข้าวให้ลูกเล่นนู่นเล่นนี่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วทางคุณพ่อก็แอบถ่ายไปเรื่อยๆตั้งใจถ่ายไป
ไม่ได้แอบเลยนะ
ไม่ได้แอบเลยก็คือตั้งใจถ่ายใช่
ไม่ตั้งใจถ่ายไปเรื่อยๆ ก็ถ่ายจริงจังแหละ
ใช่
ครับแต่ก็ก็ด้วยความเป็นครอบครัวมันเลยไปดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เลยน่ารัก คนก็เลยตามดูเยอะ
ค่ะ
นะครับถามอีกนิดนึงว่าแล้วตอนตอนที่พอคนเริ่มเยอะเยอะมากๆมันเริ่มตอน
ค่ะ
ใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีกว่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแฟนคลับเยอะมากแล้วอะ
อืม
มันก็ค่อยค่อย
ค่อยๆเพิ่มมาแต่ว่าจากจากจุดเริ่มต้นน่ะก็ใช้มันก็ประมาณสองสองถึงสามปีประมาณเนี้ยค่ะ
รู้ อืม
กว่าจะเป็นล้าน
ก็ประมาณสี่สี่ห้าปีได้นะ
โอ้
ก็ค่อยๆเพิ่มทีละหน่อยไต่แบบใช่ค่ะหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนซับขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเป็นหลักล้าน
ค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆครับ อืม ถ้านับจริงๆคลิปทำไปกี่คลิปแล้ววะตั้งแต่วันแรกเมื่อแปดปีที่แล้ว
โอ้ไม่ได้นับเลยนะ เดี๋ยวกลับไปนับได้ไหม
อืมไม่ได้นับเลย
เป็นร้อย
ค่ะ
คือทำมัน
เฮ้ย
ทำ
ไม่เกินหลักร้อย
คือทำเหมือน
เกินหลักร้อย
เหมือนเหมือนแปรงฟันอ่ะ
เออ การถ่ายถ่ายวิดีโอหรือถ่ายคลิปเนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วอะ
เออเข้าใจเข้าใจมันก็ก็เยอะมากนั่นคือไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีแฟนๆตามเยอะมากทำมาทั้งหมดแปดแปดเจ็ดแปดปี
ค่ะ
เท่ายุถูกใจ
เท่าอายุลูกสาวเลย
ใช่ค่ะ
อืม เคยมีความ ท้าทายหรือว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
มันก็มันก็มีมันก็มีบ้างเพราะว่าเนื่องจากว่าเรา
ระหว่าง
เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเด็กด้วย
อ่า
เราก็ต้องมีข้อจำกัดแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะหนึ่งว่าเด็กดูเด็กดูแล้วได้อะไรเด็กดูแล้วเป็นมิตรไหมแล้วผู้ปกครองก็ต้องไว้ใจเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
อันนี้มันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่สำคัญเวลาเราเราจะผลิตคอนเทนต์ในช่องหรือว่าเราจะถ่ายคลิปแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะว่าพอมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะชีวิตมันก็มีความท้าทายมีความมีอุปสรรคต่างๆมีปัญหามีความสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะมี
แต่ละช่วงที่ที่ลำบากเนี่ย เรียนรู้อะไรกับ ชีวิตที่มันเกิดขึ้นมาครับกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับความผิดพลาดความยากลำบาก
ได้ได้ปรับตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการบริหารจัดการ เวลาในครอบครัว
อือฮึ
แล้วก็การที่เรายอมรับความคิดเห็นภายนอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราได้เห็นมุมมองต่างๆของแต่ละคนที่ที่ที่เข้ามาหาเราเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมันก็
ได้เรียนรู้มากขึ้น
ใช่
ในส่วนความสัมพันธ์ในครอบครัว
ก็ใกล้ชิดดีค่ะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ
ก็คือมันต้อง คือมันต้องคุยมันต้องทำงานด้วยกันตลอด
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาก็ต้องถ่ายคลิปพ่อถ่ายแม่เล่นลูกเล่นก็คือมันมีกิจกรรมเนี่ยคือมันต้องเจอทุกวันมันก็เลยพ่อเลยไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ถามว่า อ๋อ
ถูกไหมเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิป
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้พูดหรือว่าบ่นหรือว่าเล่า
ไม่พูดพูดพูด จริงๆคือ
หรือยังไงอยากบอกอะไรอ๋อ
ความสำคัญเนี่ยความสำคัญในครอบครัว
โอเค
เออเพราะไม่ได้ทำงานกับใครทำงานกับครอบครัวใช่ไหม
ไม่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 ได้บ่นอะไรใช่ไหมโอเค
อ่า
จะถามว่าเขาบอกว่าการทำงานในครอบครัวมันทำให้มีปัญหามันทะเลาะกันบ่อยอ่ะครอบครัวนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่นะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของของแต่ละคน อย่างคุณนกเล็กน้องถูกใจ
ครับ
ก็มีหน้าที่แสดง
อ่าฮะ
อืม
ถ่ายคิดคอนเทนต์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
อย่างคุณโอก็มีหน้าที่ถ่ายเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แสดงว่าปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่เกิดจากการเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของคนรอบข้าง
ค่ะแล้วก็เรื่องเวลาด้วย
เรื่องภายนอกเรื่องเวลา
ใช่ค่ะเรื่องเวลา
เวลาเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะทุกวันนี้ยังยังทำงานประจำอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ปัญหาสำคัญถ้าเป็นเรื่องอุปสรรคมันน่าเป็นเรื่องเวลามากกว่าเพราะว่าครูโนเล่เขาต้องสอนหนังสือไง
ใช่ ใช่แต่ว่าก็พยายามใช้เวลาให้มันเกิดความคุ้มค่ามากที่สุด
ครับครับ คือตอนไปทำงานก็ไปเต็มที่
ไปเต็มที่
กลับมาถึงที่บ้านเราก็เต็ม
เวลาครอบครัวเลย
ครอบครัวเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้เหมือนเหมือนการใช้เวลาในครอบครัวอยู่ร่วมกันแล้วก็ทำกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นถ่ายคลิปเนอะ
ใช่ค่ะ
มากกว่าครอบครัวอื่นอาจจะไปครอบครัวอื่นอาจจะไปเดินห้างไปต่างจังหวัดไปนู่นแต่ครอบครัวนี้
ใช่ค่ะ กิจกรรมเราคือถ่ายคลิป
กิจกรรมคือถ่ายคลิป
ใช่ค่ะ
โอเค
คือมันก็เป็นเล่นกับลูกนะเนาะ
ใช่แล้วลูกเขาก็ไม่ได้เหงาอะไร
ครับ
เพราะว่าก็ก็
อืมเออสนุก
เหมือนเราก็ได้เป็นเพื่อนก็สนุก สนุกไหมคะลูกถ่ายคลิป
สนุกไหมลูก
สนุก
สนุก หนูชอบถ่ายคลิปไหมคะ
<laughs>
ชอบหนูอยากถ่ายทุกวัน
ได้โอ้ย
เอามันจะไม่เบื่ออีกถ่ายตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ย
ถ่ายตั้งแต่ก่อนเกิดอีกอะ
อยากถ่าย
อยากถ่ายเหรอ
<laughs>
คือวันไหนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วเขาจะเหงาไม่เหมือนไม่มีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย
เออ
เมื่อคืนก็ถ่าย
โอเค
อืม
เออ
ถ่ายทุกคนถ่ายทุกวันนะ
ก็แสดงว่าเขาสนุกแล้ว enjoy ไปแล้วแล้วมันก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอะ
ถ้าไม่ถ่ายรู้สึกไง
จริงๆดิ
เศร้าเอง
เศร้าเออ
เศร้าเหงาเหงาใช่ไหมคะเหมือนอยู่ว่างๆเอิอหนูอยาก
หนูอยากถ่ายคล ป
เออในในคลิปมันสนุกไปแล้วเอ็นอยู่สนุกสนาน
ถ่ายคลิป ค่ะ
คุณฉินเหมือนเหมือนที่คุณพ่อบอกว่าเหมือนการอ่าแปลงฟันไปแล้วทุกวันทุกวัน คำถามที่สามครับ วันนี้มันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นในอดีตบ้างไหมครับที่เคยเกิดคือเหมือนเหมือนมันกว่าจะถึงวันนี้มันไม่ได้สวยงามอ่ะมันก็ต้องมีการพลาดอะไรบ้าง เคยเกิดขึ้นบ้างไหมครับแล้วมันคือเรื่องอะไร
อืม ยังไม่ยังไม่รู้สึกถึงความผิดพลาดอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าอุ๊ยผิดจังเลยอะไรอย่างนี้เลยนะไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
เอาไม่ต้องใหญ่ก็ได้ไม่ต้องใหญ่ก็ได้
อาจจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์มั้งคะคอนเทนต์ที่เราอยากจะให้แบบว่าทำให้มันดีขึ้น
อืม อ่า
แล้วก็อยากให้เข้าถึงคนทุกวัยกว่าที่เราจะผลิตออกไปแต่ละในแต่ละวิดีโอแต่ละคลิปเนี่ยเราก็คิดค่อนข้างที่จะ
คิดเยอะ
เยอะ
อ๋อ
เนื่องจากเราเป็นครู
ครับ
มันมันคือ มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลา
อืม
แม้จะอยู่ที่บ้านเราก็มีคำว่าครูนำหน้าอยู่แล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจ
จริงๆความผิดพลาดมันมีแหละแต่มันมันเป็นเรื่องเล็กๆไงที่ที่
อืม
อย่างเช่นสมมติว่าเฮ้ยแต่ก่อนเราเคยปล่อยวิดีโอ สามนาทีเอาไปไปมาก็คนดูอยากดูวิดีโอนานขึ้นเป็นห้านาที
<laughs> อันนั้นอันนั้นเรียกความผิดพลาดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ย
ใช่ความผิดพลาด
เออมีความผิดพลาดอ้าวมันมันมันถึงอ๋อต่อไปต้องทำห้านาทีไปไปมาเฮ้ยไม่ใช่คนดูเขาอยากดูสิบนาที
ความต้องการของคนดูที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ไม่งั้นหาความผิดพลาดไม่เจอเลยนะตอนเนี้ย
อ่ะบอกว่าเปลี่ยนเพิ่งเถียงกัน
เออ
<laughs> คือคือเอาตรงๆมันเรื่องเดียวกันแต่
ค่ะ
เออ
เรียกชื่อไม่เหมือนกัน
เออ
คนบางคนเรียกว่ามันว่าความผิดพลาดคนบางคนเรียกมันว่าการเรียนรู้
อืม อืม อืม
คือคนที่คนที่จมปลักก็จะเรียกความผิดพลาดแต่คนที่บอกว่าการเรียนรู้ก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบคุณนกเล็กคือมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็แค่เรียนรู้มันก็เดินหน้าต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เรียกว่าคิดบวก นะครับอ่า
เออ
เออ
คนที่ประสบความสำเร็จอันหนึ่งที่ผมเคยคุยกับหลายๆคนเนี่ยคือเขาไม่เห็นว่าเป็นความผิดพลาดเขามันรู้สึกมันคือคือการเรียนรู้อะแล้วมันก็เติบโตไปเรื่อยๆอันเรื่องความผิดพลาดเหรอวะก็ก็ไม่มีคนดูกันแล้วไงอะแต่บางบริษัทหรือบางหน่วยงานเนี่ยแค่เนี้ยคือขายของไม่ออกโอ้โหพนักงานนี้แทบตายอะ
ใช่ค่ะ อืม
เพราะมันเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงมากของบริษัทนะแต่พอพอถ้าเรามองเป็นความความการเรียนรู้นะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นปัจจัยที่ผมกำลังคำถามที่สี่ที่ผมจะถามต่อคือว่าคิดว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ในตัวเองที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ซึ่งผมเห็นข้อหนึ่งแหละคือความคิดบวก
ใช่
อืม
คิดบวกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การที่เรารู้จักเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
อ่า
แล้วก็ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างอย่างที่บอกว่าอ่ะอย่างสมมติว่าอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้
ครับ
วันเนี้ยลงคลิปสามนาทีคนไม่ดูอ้าววันต่อไปแล้วก็ปรับใหม่สิก็เป็นห้านาทีสิบนาทีก็บวกเวลาเพิ่ม
อืม อืม
อ่ะ
ไป
อืมแล้วสิบนาทีแล้วบางทีกลับมาสามนาทีอีกนะ
อ่าใช่
อ่ะ
มันก็คือ
แล้วอ่ะ
การเรียนรู้มันก็คือการ
ถูกไหม
จริง
อ่าวนไป
เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ถูก
เพราะ YouTube เขาก็ปรับตลอดคนดูก็ปรับตลอดเปลี่ยนตลอด
ใช่ ใช่
เพราะผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าบางบางที่นะบางครอบครัวหรือบางหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันเนี่ยสมมติบอกสามนาทีปุ๊บอ่ะย้ายไปสิบ คนก็บ่นแล้วทำไมสามมันก็ดีแล้วพอสิบกลับมาสามอีกก็เห็นไหมกลับมาเปลี่ยนเหมือนเดิมอีกมันจะมีคนแบบนี้อยู่
อืม
ในสังคมแล้วก็ในโลกใบนี้ที่มันไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับแต่นี่คือตัวอย่างที่ดีมากก็สามแล้วไงอ่ะก็ไปต่อสิบก็สิบแล้วไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับมาสามอีกเอ้ากลับมาสามอีกเออก็ได้ไม่เป็นไร มันคือความคิดบวกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วมีอะไรอีกไหมครับปัจจัยที่นอกจากการเรียนรู้การคิดบวกที่อยู่ในตัวเราแล้วทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นในวันนี้
ก็ มันก็มันก็มีแค่เนี้ยเนอะพูดถึงอ่ะ
เปลี่ยนตลอดมันเปลี่ยน
อืม
ทุกเดือนเปลี่ยนทุกวันนี้แหละ
อืม
เพราะเปลี่ยนแล้วที่เราก็ต้องพยายาม
อืม
รู้ว่า เฮ้ยมันเปลี่ยนแล้ว มันต้องไวว่าอ๋อนี่เขาเปลี่ยนแล้วนะ
อ่ะ ใช่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเอ้ยก็จะทำแบบเนี้ยไม่ดูเหรอไม่ดูก็จะทำแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ครับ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 
สุดท้ายมันก็มันก็อยู่ที่เดิม
กำลังเห็นข้อได้เปรียบนะคือถ้าทำทุกวันเราจะเปลี่ยนเราไม่ต้องถ่ายทิ้งไว้แล้วก็แช่ไว้แล้วก็เปลี่ยนทีซีซั่นหนึ่งเนาะเราเปลี่ยนทุกวันทุกวันตาม
ใช่คือเปลี่ยนทุกวันคือทำดูปล่อยคลิปไปรู้
อืม
วิเคราะห์เลยแค่นี้ว่าคนดูเท่าไหร่คนดูนานไหม
อืม ครับ
อืม
คลิปเสียงพีดูกี่นาที
อือฮึ
อ่าดูกี่คน
ค่ะ
ครับ
เออเนี่ยก็แล้วเสร็จแล้วอ้าวทำไมถึงดูน้อยถึงดูเยอะแล้วก็ต้องคลิปต่อไปมันก็เลยการเรียนรู้ของอันที่แล้วมันจะถูก
ใช่
ใส่มาในคลิปต่อไป
ครับ
ก็คือการต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ
เออ
ครับครับ
เป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่สำคัญใช่เปลี่ยน
เปลี่ยนให้ไว
ครับ
ให้ไว
โอเค
อืม
คำถามที่ห้า
ค่ะ
ถ้าผมจะให้สรุปว่าการเรียนรู้จากการทำงานมาทั้งหมดแปดปีกับ YouTube เนี่ย กับการถ่ายคลิปเนี่ย สรุปว่ามันเราเรียนรู้อะไรบ้างจากเรื่องนี้ทั้งหมดเลยครับ
เรียนรู้การบริหารจัดการ เวลาในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องเวลานี้สำคัญที่สุด คือสำคัญเป็นอันดับหนึ่งอันดับแรกเลยที่ครูนกเล็กนี่ให้ความสำคัญมากจะทำยังไงให้บริหารเวลาให้ได้เต็มที่เต็มตามศักยภาพที่เราที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะที่โรงเรียนเป็นงานที่บ้านเวลาในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะทำยังไงมันถึงจะแบบว่าให้ได้เต็มที่ที่สุดอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ที่ที่ครูนกเล็ก ได้ได้เรียนรู้จากการที่เราเริ่มตั้งแต่ที่ทำคลิปมาในครอบครัวเนี่ย
การไม่ยึดติดมา
อืม
เออคือแบบ อ่ะความไม่เที่ยงอ่ะอนิจจังทุกขังอนัตตา
อ่ะ ใช่
คือมันไม่มีอะไรที่มันอยู่
แน่นอน
แน่นอนถาวรว่าเออทำคลิปแล้วคนจะดูไปตลอดเนี้ยเราได้คลิปตลอดมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเดี๋ยวมาปุ๊บปุ๊บมีช่องเด็กเขามีประกาศเปลี่ยนนโยบายใหม่ของ
ใช่
YouTube อ่า
อืม
บางทีโควิดมาอย่างเงี้ยอ่า
ใช่
โลกเปลี่ยนอีกแล้ว
เราก็ต้องปรับ
อ่าจะยังไงออกจากบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยอ่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้ว
ตลอด อืม อืม
ทำบน YouTube ทำบนเนี่ยดิจิตอลอะไร เปลี่ยนแปลงเร็วมากเพราะนั้นเพราะนั้นมันต้อง
ทุกอย่างมันมัน มีขึ้นมีลงนะ
ทุกอย่างมีของเราก็ต้องมี
ใช่
ครับ
อนิจจังทุกขังอนัตตาต้อง
อืม
ต้องคิดไว้แล้วว่าอย่าไปแบบ
ความไม่แน่นอน
ยึดติดอะไรมากมาย
เออ
เมื่อกี้ผมชอบที่คุณนกเล็กพูดถึงเรื่องของเวลานะถ้ามองในอีกมุมที่ผมรู้สึกได้มันคือการทำหน้าที่ทุกอย่างอย่างสมบูรณ์ที่สุดตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นครูก็เป็นครูเต็มที่พอมาทำเป็น
ค่ะ
Youtuber ก็เป็นนักแสดงเป็นคนที่ส่งสารออกไปเต็มที่เหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่สองคือเรื่องของการไม่
ค่ะ ไม่ยึดติด
ยึดติดการยอมรับความเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
ครับ ข้อหกครับ ผมอยากถามเลยแหละว่า เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสมมุติมีคนมาคุยด้วยเนาะเขาก็จะเห็นว่าเราเป็นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอยากบอก กับคนเหล่านั้นว่ายังไงครับกับสิ่งที่เราประสบความสำเร็จมาตลอดจนถึงวันนี้ที่เราเป็น Youtuber สายเด็กอันดับหนึ่งของประเทศ
ก็อยากจะบอกว่าคือสิ่งที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันไม่ได้ประสบความสำเร็จมาโดยโดยง่ายจากเพียงแค่นึกอยาก ถ้าเรามีแต่ฝันแต่เราไม่ลงมือทำมันก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่คงไม่มีถึงทุกวันนี้
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่เราคือทำทำแล้วทำให้มันเต็มที่
ลงมือทำเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ที่จะทำให้เราสำเร็จได้
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ด้วย
อืม
การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดว่าทำโดยไม่มีความรู้อ่ะมันก็ทำทำไปเท่านั้นอ่ะมันก็จะเสียเวลาเปล่าด้วย
อือฮึ
อืม
สมสมมติสมมติทำ YouTube ทำคลิปนี้แล้วเรียนปล่อยไปเรียนรู้ว่าเออมันมีอะไรผิดพลาดใช่ไหม
อืม อ่า ใช่เอ๊ะทำไมคนถึงชอบคลิปนี้นะ
อ่า เออ
ทำไมคลิปนี้
เขาคอมเมนต์ว่ายังไง
อ่าคนถึงไม่ชอบไอ้ทำไมเออเราก็ต้องมามาวิเคราะห์
อืม อ๋อคลิปต่อไปเราก็แก้ไขจากอันแรก
มา เรียนรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ท่านการเรียนรู้เป็นเหตุปัจจัยสำคัญมาก
ใช่
ที่จะทำให้สำเร็จหรือไม่สำเร็จอยากบอกคนทุกคนว่าถ้าอยากสำเร็จต้องเรียนรู้
ใช่ค่ะ รักการเรียนรู้ด้วย
ครับ
ต้องทำ
ใช่ค่ะ ลงมือทำด้วย
อ๋อลงมือทำด้วย
เรียนอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องทำด้วย
คือทำทำบางคน
อ๋อ
<laughs>
อ่ะ
ไม่กล้าทำอ่ะไหมโอ้เดี๋ยว่จะรอพร้อมอะไรเงี้ยไม่ไม่ทำเลยแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่า
ใช อืม อืม
โอ้อันนี้สนใจทำรอพร้อมก่อนมันไม่ได้นะ
อันนั้นคือข้ออ้าง
เออ
อ๋อ
ทำแล้วมีมีแค่นี้ก็ทำแค่นี้มือถือก็ได้
ใช่ค่ะ
ทำเรียนรู้มันจะดีขึ้นเรื่อย
การเรียนรู้เกิดจากการลงมือปฏิบัติธรรมนี่แหละค่ะ
ๆครับ อืมโอเคอย่ารอให้พร้อมทำเลยเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นเองคำถามที่เจ็ดครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากอีกคำถามหนึ่ง อยากให้คนอื่นพูดถึงเราว่ายังไงครับ
ถ้ามุมมองของครูนกเล็กในความเป็นครูก็อยากจะให้พูดถึงในความที่คลิปของครูนกเล็กเนี่ย สร้างสรรค์สังคม สอนเด็ก เด็กดูแล้ว ได้ข้อคิด
อืม
เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็คือเขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยอันนี้มันคือทักษะชีวิตที่เขาเขานำไปใช้ในติดจิตติดตัวเขาได้เลยในชีวิตอันนี้อันนี้ในมุมมองของของครูนกเล็กนะคะแล้วก็ในมุมมองของความเป็นแม่ก็อยากจะสอนลูกไปในตัวด้วยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะใช้ชีวิตยังไงเราควรจะตัดสินใจยังไง
ครับ อืม
ดำเนินชีวิตแบบไหนดี อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คุณพ่อล่ะครับ
เออคลิปที่ดูเนี่ยเอออยากให้มันดูแล้วสนุก แล้วมีความรู้
มีความรู้
อือฮึ
อืม
มีประโยชน์
มีประโยชน์
ใช่
เออ
ครับ ต้องคิดถึงคนอื่นก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
คำถามที่แปดครับวันนี้วิสัยทัศน์ที่มองไว้ในอนาคตคืออะไรบ้างครับกับการทำช่องครูนกเล็ก
ที่มองไว้ในอนาคตเหรอเราก็ทำปัจจุบัน เพราะปัจจุบันนี้มันก็จะส่งผลถึงอนาคต ถ้าเราทำปัจจุบันนี้เต็มที่ทำให้ดีในวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เพราะมันยังมาไม่ถึงอ่ะ ภายข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ครูนกเล็กไม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าจะแบบว่า
เออก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นว่าจะต้องโอ้โหจะไปแบบ
มองขนาดนั้นนะใช่แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า
ไม่ อ่ะฮะ
ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดเลย
ไม่มีไม่เป็นไร อันนี้คือการอยู่กับปัจจุบัน
ใช่ อยู่ปัจจุบัน
แค่นั้นเองครับก็คือถ้าวิสัยทัศน์ก็คืออยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดแค่นั้นเองจบ
ใช่ ใช่
ครับไม่ต้องคิดว่าจะต้องขยายให้ได้สิบล้านหรือไปใหญ่โตโกอินเตอร์ใดๆ
โอ้ไม่
ไม่ได้คิดตาย
ไม่ได้คิดเลย
สงสัยไม่มีวิสัยทัศน์หรอเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ไม่อ่ะกำลังจะบอกนี่กำลังจะพูดเลยว่าถ้าคนบางคนที่ดูอยู่หรืออะไรที่เฮ้ยเป็นคนไม่มีอนาคตหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังทำถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีอ่ะ
ค่ะ
อนาคตมันดีแน่นอนผมได้ยินสิ่งที่ได้ยินครอบครัวนี้คุยกันคือความสุขในปัจจุบันสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
อยู่กับปัจจุบันให้มันดีที่สุดแค่นั้นพอเราก็เชื่อว่าถ้าปัจจุบันมันดีอนาคตมันจะดีแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำเต็มเนี้ย วันเนี้ยให้มันเต็มที่
อย่างนั้นแค่นั่นเองถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมโอเค
แล้วก็เลี้ยงดู ลูกน้อง
อืม
ให้ให้อยู่
ให้
ให้
ไม่
อยู่รอด
อยู่รอดได้ไปเรื่อยๆเออเออ
ตกงาน
เราก็อยู่กันอย่างเงี้ยก็เราเราก็มีความสุขแล้ว
เอออยู่ เออเออ
เออเออเออแล้วถ้าสมมติถ้าพูดถึงวิสัยทัศน์ในแง่ของการทำคลิปอะครับการทำงานเนี่ยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยภาพที่เห็นตัวเองในอนาคตคืออะไร
อืม ก็ยังเป็น Youtuber ก็ยังเป็นครูนกเล็กที่อยากจะทำคลิปที่ดีขึ้นไป แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเราอยากจะ เป็นอีกหนึ่งสื่อที่ที่ผลิตคอนเทนต์ที่เด็กๆเนี่ยเขาดูแล้วเขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และอย่างหนึ่งผู้ปกครองเขาไว้ใจเรา
อืม อืม
อืมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยว่าเขาดูคลิปเราแล้วเนี่ย
ครับ
ลูกเขาก็ต้องเป็นเด็กดี
อืม
อืมอีกการหนึ่งก็คือแบบอยากสนับสนุนคน
ค่ะ
เก่งมีความสามารถ
ครับ
บางทีอย่างเป็นตากล้องเก่งๆเป็นครีเอทีฟที่มีความคิด
อืม
เออแล้วแล้วแล้วหรือเป็นเป็นนักแสดงหรือเป็นคนที่เอ่อ
ใช่ อืม
ขาดโอกาสหรือขาดความรู้ขาดจิ๊กซอว์อะไรเงี้ย
อืม
เราคือตอนนี้เรามีความพร้อมเรามีสตูดิโอถ่ายเรามี
ใช่
อุปกรณ์แล้วก็บางทีมันก็ว่างๆบางทีก็วางเอาไว้แล้วมันก็ไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์เราก็
ค่ะ
เราก็คิดว่าตรงนี้เราอยากให้โอกาสกับกับ กับทุกๆทุกคนที่จะเข้ามา
กับ ใช่ค่ะ คือซึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือ
กับ
โอกาสนั้นก็ได้หยิบยื่นให้กับถึงเด็กนักเรียนโรงเรียนครูนกเล็ก
อ่
อ่า
นักแสดงในช่องครูนกเล็กก็เป็นเด็กนักเรียน
า เด็กนักเรียนที่มาทำงานคุณนกเล็ก
ใช่ค่ะคือเด็ก
น่ารักมาก
เด็กนักเรียนของกทมโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขา เขาก็มีความลำบาก แต่พอเราเอาเขามาเนี่ยหนึ่งเขาได้ support ครอบครัวเขา เขาก็รู้จักวิธีการทำงาน
อืม
เขาได้เรียนรู้นอกห้องเรียน เขาได้รู้จักคุณค่าของเงินที่เขาทำงานมา
ซึ่งน่าสนใจมากน่าสนใจครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เออแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำให้เรารู้สึก
รู้สึกดีอะรู้สึก
อืมรู้สึกดี
รู้สึก เวลาเห็นเขาได้เงินจากเราแล้ว แล้วเขายิ้มแล้วเขาบอกว่าหนูเอาไปให้แม่แม่เอาไปจ่ายค่าห้องค่านู่นค่ากับข้าวค่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกดี ดีทุกครั้งแล้วก็มีความยินดีมาก
อืมครับ ครับ
คือเราไม่ใช่ได้มอบแค่เงินให้เขาแต่คือหนึ่งเรามอบ อาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพในอนาคตของเขาก็ได้
เหมือนเราให้อนาคตเขาไปด้วยนะนะ
ใช่
เออแต่ก่อนมันเคยมีความสุขแต่การทำเองใช่ไหมแต่
ใช่
อ่า
ตอนนี้มันมีความสุขแต่การที่จะดัน
ใช่ค่ะ ดันให้
คนนี้ดันคนนี้ดันให้ให้คนนี้เขาคิดงานได้ดันให้คนนี้เขาถ่ายงานเป็นดันให้นุชเขาเล่นเป็น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เล่นสมบทบาทอะไรเงี้ยเออนี่มันเป็นความสุขอีกแบบ
อืม
คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังไปอีกระดับหนึ่งนะ ไประดับหนึ่งของการทำการตอบสนองความต้องการของมนุษย์อะที่มันเป็นขั้นสุดคือการให้
อืม
นอกจากให้ความรู้แล้วคุณยังตอนนี้คุณกำลังให้อนาคตคนอื่นให้ให้
ค่ะ
สิ่งทางเลือกใหม่ๆกับชีวิตของคน เป็นกุศลมากนะอนุโมทนาบุญด้วยสาธุ
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> งั้นเราจะ คำถามสุดท้ายแล้วนะครับคำถามที่เก้า ถ้าจะพูดถึงครูนกเล็กพูดถึงช่องนี้ จะพูดไงให้คนคิดถึง จะทิ้งท้ายอะไรไว้ให้คนดูคิดถึง
การเรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นเราต้องรู้จักปรับตัวให้อย่างไวให้กับโลกปัจจุบันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่งั้นเราเราเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในในสังคมปัจจุบันแล้วถึงอนาคตได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่เด็กๆควรที่จะมีมากที่สุดก็คือการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ ที่สำคัญมาก
ครับ
ค่ะเรียนรู้ให้ไวปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ให้ให้ไว
ครับ คนเราจะรอดชีวิตหรือเติบโตได้การเรียนรู้และการปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เป็นสิ่งที่สำคัญ ใช่ค่ะ
ทิ้งท้ายจากครูนกเล็กไว้เท่านี้
การศึกษาคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ครับโอเค ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณช่วงเวลาดีๆที่ครอบครัวนี้มอบให้กับเรารายการ Nine Smart เทปแรกนะครับขอบคุณคุณครูครับขอบคุณคุณพ่อแล้วก็ขอบคุณน้องถูกใจด้วยนะคะลูก
ค่ะ
นะครับครับสำหรับวันนี้ครับเรื่องราวดีๆที่เราได้เรียนรู้จาก Youtuber อันดับหนึ่งของประเทศครับ ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆเลยครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ครอบครัวนี้และคุณครูนกเล็กประสบความสำเร็จนั้นก็คือการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวตลอดเวลาผมหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจะได้รับสาระดีๆที่นำกลับไปใช้กับชีวิตของทุกคนให้ชีวิตของทุกคนนั้นเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จอย่างที่ครูนกเล็กทำได้ครับ